โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนวแบบฟาร์มของหาของหรือว่าแนวคล้ายๆแนวแท้นั่นเองนะแต่ก็ไม่ถึงกับแท้นะครับเพราะมันมีเซตแบบไอ้พวกนี้นะครับ อันนี้คือฟาร์มส่วนตัวนะครับก็คือฟาร์มเช่าฟาร์มแบบ VIP อะนะ1 วัน 50 บาท อันนี้แลกหัวไก่โอ้เนี่ยไออันเนี้ยฟาร์มแล้วมันจะได้อันเนี้ย เพื่อทุกคนจะได้เอาไปแลกหัวไก่นะ หัวไก่ก็คือไอเนี้ยหัวเนี้ยมันคือเซตไก่นั่นเอง นี่คือเซตเนี้ยเซตฟาร์มนะครับ อันนี้คือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็น อันนี้10อันแลก Lucky Block 1อัน นะครับประมาณนี้ Lucky Block นี่นะครับก็จะแลกได้อันนี้1อัน นี่แล้วเราก็สุ่มของได้เลย นะอันนี้ก็คืออะไรอะ ไม่รู้นะครับน่าจะเป็น เกลือ ชิบผมได้เซตนี้มา นี่คือหัวมั้งน่าจะเป็นหัวเทพอะเนี่ย โอเค นี่คือเซตกาก แล้วก็หัวฟักทองนี่ก็คือกล่องสุ่มของฟาร์มนะครับ โอเคนะครับผมใส่ตัวไก่ แล้วก็ปืนเอาเป็น ปืน อันไหนแรงวะ อันนี้น่าจะแรงสุด แล้วก็ shotgun ไม่เอาอะ โอเคประมาณนี้ครับผม แล้วนี่คือ15อันคืออะไรอันนี้คือ ใช้10อันแลกอันนี้โอ้ เดี๋ยวนะ เอาผมกดแลกไปแล้วนี่ เอาสวย นะเมื่อกี้ผมกดแลกไปแล้วครับไอ้นิ้ว10อันเนี่ยแลกอันนี้1อันนะครับเพื่อมาสุ่มเนี่ยแลก lucky block 1อันนะครับ อันนี้คือที่เก็บของ อะไร โอ้อันนี้คือมีดนะครับแต่ผมขอเก็บอยากได้ที่เก็บของว่ะ อันนี้คือฟาร์มบอส วางตู้ได้ยิงได้โอ้อันนี้ safe zone แบบวางตู้ได้แล้วก็ มียิงได้ฟาร์มบอสแบบยิงได้ด้วยแล้วก็11อันนี้ชื่อตู้นะเดี๋ยวผม ไปเก็บของก่อน นี่ที่วางตู้ตรงนี้เอ้า โอเคทำงาน โอเคผมขอเก็บของให้หมดเลยละกัน นี่ครับเก็บไปเลยเก็บไปเลย เราจะเล่นปืนแค่กระบอกเดียวก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะทำการ ดิสกับสปาวเลยนะครับ เรามียศ VIP นะทุกคนเห็นด้านขวามือผมไหมครับ ตรง status นะครับตรงยศอะครับเห็นไหมผมมียศ VIP เนอะเพราะฉะนั้นผมก็สามารถลงฟาร์ม VIP ได้เลยนะครับ ดูซิฟาร์ม VIP นี่ฟาร์มพรีเมียมตรงนี้นะครับก็คือพรีเมียมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันไหนว่าฟาร์มพรีเมียมอันนี้ครับฟาร์มพรีเมียม นี่นะครับ เดี๋ยวผม NM แบบ ไม่ อ๋อลืมไปยังไม่ได้ซื้อของเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอ้ยฟาร์มมันแปลกๆเนาะ มันเป็นไดโนเสาร์ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยกูแตก ไปใหม่ครับผม เอ้า กูแตกเฉย โอ้โห ผมไม่รู้นะครับว่า โอเคเขาให้ของผมแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแล้วเนาะ ผมไม่มีแม็กอะขอแม็กอะยัน headshot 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 ว้าวว้าว โอ้โหยิงโคตรยากเลยว่ะ แตก ฮ่าฮ่าฮ่า แตกเลยครับกับผม เดี๋ยวยิงไม่ค่อยโดนเลยอะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกันเราได้มาเซตหนึ่งแล้วนะครับ ปับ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 2 นัด3 นัด4 นัด reload ก่อน reload เรามา reload หัวแตกหัวแตกหัวแตก แตก ยิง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 แตกหัวแตก เอาดิ โอ้โหมันยิงยากว่ะ หัวแตกหัวแตกหัวแตก ยืนนิ่งยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอ ผมต้องกระโดดนะ เพราะว่าในมือถือเขายิงหัวผมยากนะถ้าผมกระโดด แตกแล้วแตกแล้ว ปับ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  อะไรโอนแล้วอะไรงั้นนะ โอ้ว่ะฮ่าฮ่า แตกหมดแล้วครับผมเป็นไงล่ะครับผมว่ายิงมันอยู่นะแต่ หัว โอ้โหกลับไปเลยกลับไปเลย กลับไปเลยนะครับกลับไปเลยโอ้โห ตึบตึบตึบ เฮ้ยเฮ้ยใครมันลงหลังผมปะ โอ้มันเอาเซตไก่มันยิงกันแล้วว่ะ เขาไม่ค่อยออกมาเลยนะ หัวแตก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  ยิงเดี๋ยวก็ดี โหไม่ เอาซองมาเลยวะ Headshot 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 โอ้เจ็บมันนะเจ็บมันนะ Headshot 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 รัวๆครับผม headshot รัวๆนะ Headshot headshot โอ้กูจะตาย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  แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง Headshot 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 โอ้โหกูจะตายโอ้ว่ะ แต่ยังดีผมยังรอดมาได้ แตก เอาแล้วลุมกูแล้วครับลุมกูแล้วครับ กูขึ้นแล้วครับกูขึ้นแล้วครับ ใจเย็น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  แตกแตกแตกไหมแตกไหมแตกไหมแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้อย่างนี้มันโดนหัวผมนะครับเพราะมันขึ้นข้างบนมันยิงหัวผมง่าย MP ที่0ว่ะ ทอมสันนี่ว่ะทอมสัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปั๊มยาครับปั๊มยาแล้วปั๊มยาทันนะ มันยิงโดนยากนะครับ ต้องแบบชินจริงๆนะ นี่ไงเจอสวนกูเข้าไป แตกหมด โหดเกิน โหดเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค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  แตกหมดครับผมเป็นไงล่ะ แตก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันครับเดี๋ยวจบแม่งอิ่มวันเนี่ยดูของผมสิ ของโคตรเยอะโอเคบ๊ายบายครับ
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.